คุณบรรจงมีอะไรฮะ
มีเรื่องของสถานการณ์ในภาคใต้หน่อยนะครับวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการนัดประชุมกันค่อนข้างจะด่วนนะครับใน ในศูนย์ปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าชื่อย่อคือสปกกปตนะฮะ โดยวันนี้เนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยนะครับคือช่วงเช้าเนี่ยมีการนัดหารือกันก่อนนะครับโดยมีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับซึ่งทางเลขาธิการสมช.พลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะครับบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีกำหนดการที่จะเดินทางไปที่มาเลเซียเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็ ในที่ประชุมเนี่ยนะฮะ ก็มีคุณเฉลิมนะฮะได้หยิบยกเรื่องของการ ใช้พรบความมั่นคงเนี่ยเข้ามาบังคับใช้ในพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะให้โอกาสกับ บรรดาผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยได้เข้ามอบตัว
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสแสดงแสดงเจตนารมณ์ที่จะกลับตัวกลับใจโดยที่จะต้องเข้าอบรมตามกระบวนการเนี่ยอย่างน้อยหกเดือน แล้วหลังจากนั้นก็ จะไม่เป็นผู้ถูกฟ้องคดีนะฮะคล้ายๆกับว่าเอาละใช้มาตรการผ่อนปลนมากขึ้นกับคนกลุ่มนี้อันนี้เป็นข้อเสนอของของคุณเฉลิมนะครับซึ่งวันนี้ตัวของคุณเฉลิมเองเนี่ยนะฮะ คุณเฉลิมเองเนี่ย บอกว่าตัวเองเนี่ยมีแนวคิดก็คือไม่ลบแต่ชนะ
อืม
นะฮะก็คือการสร้างความเข้าใจ ซึ่งตรงนี้ยากแล้วก็ต้องหารือกับทางเสนาธิการกองทัพภาคที่สี่ก่อนแต่ต่อจากนี้ไปตัวเองจะรับผิดชอบเรื่องนี้เต็มที่เพราะนายกสั่งการแล้วผู้สื่อข่าว ถามว่า มีข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่พอใจคุณเฉลิมแล้วก็จะไม่ให้ทำหน้าที่ดูแลภาคใต้แล้วจะปลดแล้ว
ครับ ครับ
คุณเฉลิมบอกนายกนายกเนี่ยดุผมแล้วก็บอกว่าท่านไม่ปลดผมหรอกแต่ว่าจะให้ผมทำงานหนัก ท่านดุว่าไปพูดได้ยังไงว่าไปเต็มไม่เต็มใจที่จะทำงานนี้เหมือนกับบ่ายเบี่ยงก็เลยย้ำว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยให้มอบหมายงานให้เต็มที่ไปบูรณาการข่าวแล้วก็ทำงานให้เต็มที่และที่สำคัญก็คือว่าบังคับให้คุณเฉลิมเนี่ยลงพื้นที่ภาคใต้บ้างนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณเฉลิมวันนี้บอกว่าก็ ก็จะลงก็จะลงแต่ว่า รอให้เลือกตั้งผู้ว่ากทมเสร็จก่อน
อ้าวทำไมอ่ะทำไมฮะ
คือตอนนี้กำลังยุ่งเรื่องนี้อยู่ กำลังกำลังยุ่งเรื่อง เรื่องคะแนนเสียงของคุณพงศพัฒน์อยู่
แล้วไปไหมจะไปจะไปมาเลเซียกับนายกไหมฮะ
ยี่สิบแปด กุมภาใช่ไหม
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ไปไหมฮะ
ไม่ไป
ไม่ไป
คุณเฉลิมบอกนายกชวนเหมือนกัน
นายกชวนด้วย
นายกชวน
แต่ไม่ไป
ชวนไปด้วยแต่ไม่ไปเพราะว่าติดปราศัย
โอ้โห
ติดปราศัยเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเดี๋ยวรอหลังเลือกตั้งก่อนเอาจริงแน่ เนี่ยฮะ เอาจริง
มีเสียงคุณเฉลิมลองฟังดูนะฮะ
ครับ
ไม่กลัวลงใต้อ่ะ ไม่กลัวเหรอ น่ากลัวนะอา อะไรอ่ะ โชว์อะไรอ่ะ โชว์วุฒิสงครามอ่ะ ค่ะ โอ้ยร้อยตำรวจเป่านกหวีด เอาอาถือเขาจะได้ถ่าย ตกลงไม่กลัวนะ ไม่กลัวนะ ขึ้นฮอด้วยนะ
นี่ หลังจากนั้นช่วงเย็นเนี่ยนะฮะพอประชุมสบกกบตจบแล้วเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ บอกว่าทำบทสรุปแจกผู้สื่อข่าวด้วยนะครับคือเน้นใช้วิธีการเจรจาแล้วก็จะเชิญกลุ่มวาดะเก้าคนมาร่วมเป็นเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของ ของตัวเองด้วยนะฮะ แล้วก็ จะจะใช้วิธีการก็คือจะใช้พรบความมั่นคงมาตรา ยี่สิบเอ็ด นี่แหละเข้าไปในพื้นที่นะฮะ ก็คงจะมีความชัดเจนเนี่ยมากขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะก็ให้สัมภาษณ์ใน
ครับ
เรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเปลี่ยนตัวนะฮะผู้ที่รับผิดชอบ
อืม
นะฮะคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ก็บอกว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือมันต้องมีข้อยุติในระดับนโยบายมันต้องมีนโยบาย
อืม
นะฮะจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงนะฮะต้องมีการทบทวนผู้ที่รับผิดชอบก็คือตัวคุณเฉลิม
ครับ
นะก็เห็นชัดเจนแล้วนะฮะว่าคุณเฉลิมไม่พร้อมจะลงพื้นที่นายกก็ต้องตัดสินใจจะให้รองนายกคนไหนไปรับผิดชอบก็เอาเลยนะครับทุกวันนี้คุณเฉลิมนะพูดไปเรื่อย
อืม
และแต่ในพื้นที่สถานการณ์มันแย่มากประชาชนต้องเผชิญกับความเดือดร้อนก็อยากให้ออกนโยบายอย่างเป็นระบบที่นายกและคนที่ได้รับมอบหมายสามารถบอกทิศทางกับทุกหน่วยงานได้นะครับทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ คุณอภิสิทธิ์เนี่ย บอกนะฮะว่าคือจำเป็นที่ฝ่ายการเมืองจะต้องเข้าไปดูแลไม่สามารถทิ้งพื้นที่แล้วปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานไปโดยไม่มีนโยบายเข้าไปสนับสนุนนะฮะคือทุกวันนี้ที่เราเห็นทหารทำเนี่ยคือทำไปแบบเป็นเป็นหลักการทางทหารนะ
ครับ
ไม่มีนโยบายอะไรเข้าไปสนับสนุนอะไรเลยนะครับเพราะว่าผู้ที่รับผิดชอบนั้น ก็สร้างวาทกรรมรายวันนะฮะ ไม่ได้ไปทำอะไร ฉะนั้นต้องเปลี่ยนตัวดูอย่างคุณเฉลิมวันนี้ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะบรรยากาศที่เราตัดมาเนี่ยมันดูมันดูทีเล่นทีจริงมาก
อืม ครับ
นะฮะถ้าให้ทาง เจ้าของ ห้างแดนหน้าหรือว่าเจ้าของผู้ประกอบการร้านค้าที่ถูกระเบิดเพลิงและไหม้หมดเนื้อหมดตัวเนี่ยเขาเห็นรองนายกที่รับผิดชอบทางภาคใต้แบบนี้แล้วเขาก็คงจะปวดใจ
อืมอืม
นะฮะพอคุณเฉลิมให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ถามไปหัวเราะไปคุณเฉลิมก็ตอบไปหัวเราะไป
อืม
มัน มันไม่มี มันไม่จะแสดงถึงวุฒิภาวะในการที่จะให้แนวทางในการจะแก้ปัญหาอย่างเป็นหลักเป็นการและดูให้สัมภาษณ์นะฮะ บอกว่า จากนี้ไปผมต้องรับผิดชอบเต็มที่เพราะนายกสั่งการแล้วนะครับ นายกดุผม ประมาณว่าไปพูดได้ยังไงเหมือนกับไม่เต็มใจ
อืม
นะฮะ
ครับ
จากนี้ไปจะไม่พูดแล้วว่ากลัวจะไม่กลัวอะไรแล้วทั้งนั้นนะแต่ต้องทำให้เป็นไปตามกฎหมาย นะฮะส่วนจะใช้พรบความมั่นคงมาตรา ยี่สิบเอ็ด เนื่องจากในพื้นที่ที่มีผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดนะฮะซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ คุณเฉลิมบอกนะฮะว่าย้ำแนวคิดว่าไม่รบแต่ชนะ สร้างความเข้าใจซึ่งตรงนี้มันยากแต่ต้องหารือกันจากนี้ไปผมจะรับผิดชอบเรื่องนี้เต็มที่เพราะนายกสั่งการแล้วนะฮะ แล้วที่ผ่านมา ที่ผ่านมาคุณเฉลิม
ไม่เต็มที่เหรอ
เออเพิ่งจะจากวันนี้แล้วคุณเฉลิมเหมือนเด็ก
ครับ
นายกดุผมอย่างนั้นนายกดุผมอย่างนี้
อืม
โอ้ตายแล้วแบบนี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็ เออ เนี่ยท่านไม่ปลดผมหรอกแต่บอกให้ผมทำงานหนักท่านดุว่าไปพูดได้ยังไงว่าไม่เต็มใจจะไปรับเหมือนกับบ่ายเบี่ยงนะฮะ
อืม
แต่พอตอนท้ายๆก็บอกว่า จะไปลงพื้นที่หลังเลือกตั้งผู้ว่า
อืม
เพราะคะแนนฝั่งธนกำลังดีวันดีคืนผมจะไม่บอกว่าผมไม่เต็มใจจะไม่พูดอีกว่าผมกลัวไม่กลัวอะไรแล้วทั้งนั้นแต่ต้องทำตามหลักกฎหมายนะครับนี่ฮะ ก็นักข่าวก็ถามว่าแล้วทำไมต้องลงพื้นที่ภาคใต้ต้องรอหลังเลือกตั้งผู้ว่านะคุณเฉลิมบอกก็ผมมีภาระหน้าที่ของผมบ้างสินะฮะแล้วถามว่าลงไปสักวันหนึ่งหรือไม่กี่ชั่วโมงมันไม่ได้เลยเหรอ
อืม
ไม่ได้คุณเฉลิมบอกต้องมันต้องไปค้างเลยนะฮะส่วนการไปประเทศมาเลเซียนายกก็ชวน
ครับ
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์แต่ผมติดปราศัย
ครับ
นี่ขนาดนายกชวนนะ
อืม
อืม
ยังไม่ไป
ยังไม่ไปเลยท่านผู้ชมคิดดูสิฮะเป็นห่วงเรื่องของ ของการ บรรยากาศเรื่องการหาเสียงเรื่องเลือกตั้งผู้ว่า
อืมอืม
วันนี้คุณสุริยะสายกตศิลา ผู้ประสานงานกลุ่มกรีนบอกว่าแผนเอาชนะเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพของคุณเฉลิมเนี่ยมันคงจะแบบลึกล้ำมากอะ
อืม
ลึกล้ำชนิดที่ว่าต้องเฝ้าดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปลีกตัวไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอ นะฮะ แล้วก็บอกนะฮะว่า สิ่งที่คุณคุณเฉลิมบอกว่าจะไปดูพื้นที่หลังเลือกตั้งเนี่ยมันสะท้อนถึงความไม่รับผิดชอบ
อืม
ฝ่ายการเมืองมีหน้าที่โดยตรงในการกำกับดูแลและแก้ปัญหาถึงคนไทยจะไม่ได้คาดหวังว่าคุณเฉลิมกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะมีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะใส่ใจต่อการแก้ปัญหานี้ก็ตามแต่รัฐบาลในฐานะที่กำกับงานด้านนโยบายก็ต้องแสดงความรับผิดชอบอย่างปฏิเสธไม่ได้ถ้าคุณเฉลิมไม่พร้อมรัฐบาลก็ต้องหาคนรับผิดชอบมาแทน
อืม
ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ตายกันรายวันแบบนี้
อืม
จำได้ไหมตอนที่นยสังหารโจรใต้ได้สิบเจ็ดศพคุณเฉลิมกับคุณยิ่งลักษณ์ออกมาประสานเสียงบอกเป็นความสำเร็จของรัฐบาลนี่ทำงานกันแบบมีบูรณาการมีเอกภาพ แต่พอเสาร์อาทิตย์เกิดปัญหาระเบิดหลายจุดที่ปัตตานีปุ๊บปรากฏว่าสองคนนี้ แข่งกันหนีปัญหานะฮะข้ออ้างของคุณเฉลิมที่บอกว่าจะลงพื้นที่หลังเลือกตั้งผู้ว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยคุณเฉลิมไม่ได้เป็นกกตที่จะต้องไปจัดการเลือกตั้ง
อืม
ก็เลยทำให้สงสัยว่าตกลงคุณเฉลิมเนี่ย กำลังวางแผนช่วยผู้สมัครของพรรคตัวเองให้ชนะจนไม่สนใจงานอย่างอื่นและความรับผิดชอบอย่างอื่นเลยเลย
อืม
อืม
นะฮะ
คุณเฉลิมอย่าลืมว่าคุณเฉลิมเป็นคนที่ริเริ่มอะไรนะเพนทากอน เพนทากอนที่อยู่ในกรุงเทพ
ใช่ใช่
แก้ปัญหาทางภาคใต้แต่ไม่เคยลงไปเลยนะฮะวันที่นายกจะไปมาเลเซียนั้นก็นู่นปาเข้าไปวันที่ยี่สิบแปดอีกสิบวัน
ครับ
อืม
อีกสิบวันนะฮะฉะนั้นก็หวังว่าอีกสิบวันนี้ทางภาคใต้นะฮะก็คงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่ายังไม่ได้ไปเจรจากับทางมาเลเซียเรื่องคนสองสัญชาติอะไร
อืม
ก็ขอให้ ผู้ที่จะก่อการไม่สงบนั้นก็ รอหน่อยกันละกัน ใจเย็น
เราดูสองคนนี้ก่อน
รอดูสองคนนี้ก่อนถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้คนที่จะก่อความไม่สงบนั้น รอหลังเลือกตั้งผู้ว่ากันแล้วกัน
รอหลังเลือก
อย่าเพิ่งทำอะไรเลยเพราะว่าทางนี้ก็ยังไม่พร้อม
เออ ครับ
ไม่พอ
ขอร้องเลยจะวางระเบิดอะไรเนี่ยรอหลังเลือกตั้งผู้ว่าแล้วค่อยว่ากัน
อืม
นะฮะ